โดนไม้เรียวแน่กูว่า
ไปไปไป ไปต่อ
All my life plans seem minuscule now that I got a glimpse of the truth.
ไม่ได้มาลองดู มาลองดูมา เดินไปหายายเลยบอกยายเมื่อกี้ยายบ่นอะไร ไม่จะเป็นฮีโร่ขึ้นมาทันที
ใส่ข้างเดียว เดี๋ยวยายพูดอะไรจะไม่รู้เรื่อง
เอาไปดิ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ลองดู
สู้อย่างมีสไตล์
เดินไปเลยแบบเดินแบบแอนอกไปเลยอะ ไม่ได้ แอนอก เดินแบบแอนอกไปเลยอะ แล้วเราเอาตูดรับไม้เรียวเลย
พี่ไม่ได้ยินหรอกมาร์คมันอยู่ในนี่
โดนไหม อยู่ในไหนพี่
มันอยู่บนเครื่องบินไงมันไม่ได้ยิน
I hope this battle is as real as it feels. I've been tricked before.
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ผมบอกมาให้เมื่อกี้ บอกว่าให้เดินไปถามยายยายบ่น
ตัวเนี่ย อยู่กับเรากี่ตัวเนี่ย
บอกให้มาเดินเดินไปถามยาย
มันไปนี่หว่า
ว่ากี้ยายบ่นอะไรวะ
มันไปข้างหน้าใช่ไหม
ได้พี่ไปอ่ะ แอนอกไปเลยแบบมั่นใจแล้วว่าเราจะไม่โดนด่า
ได้ปืนแล้ว
แอนตูดรับไม่เลียวรอด้วย โดนแน่
เจ็บจะตายแล้วอ่ะ ไอ้ตัวนี้มันรอดไม่ได้
ไป add เพื่อนไว้ทำไมวะเพื่อนก็ add เพื่อนเวลาผมเล่นคนเดียวโดนด่าแน่
<laughs>
เพื่อน add ไปด่า
อ้าวคน
ตัวเหรอ
โอ้ถ้าเสียงดังขนาดนี้ไม่ด่าแปลกว่าจริง
เริ่มปิดลำโพง
<laughs>
หน้าหนูเมื่อกี้นี้อยู่อีกบ้านหนึ่ง
เดินไปถามเลยมา ยืนโอกเลยแบบแอคเลยไปเลยแบบแอคเลย ถามยายมียายบ่นอะไรไหมนี่ เหลือ พักเดียว แอนโอกเลยอย่าลืมแอนตูดรับมันเดียวกันเลย ทำไมไม่ไปเล่นนาวีกันบ้างวะ
เล่นลองเล่นแล้วมันขี้เกียจใช้สมอง
ผมนี่มันใช้สมอง
มันก็ต้องใช้สมองนี่มันก็ต้องหาวิธีแก้ฝั่งตรงข้ามอีกว่าเขาออกอะไรแล้วเราออกอะไรจะแก้เขาได้
โอ้โหไอ้เหี้ยเป็นตี้เลย มาหน่อยได้ไหม
ตามเองมาเหรอ
นั่นที่มันอยู่เนี่ยแหละ ลงจอดรถตัวหนึ่งเมื่อกี้ยิงเจ็บมากเลยแต่ไม่ตาย มาแล้ว เราเตะเหรียญให้เพื่อนเลย ที่เราอยู่ไหนกันมันอะ โอ้ มีใกล้ๆแล้วนะพี่ก๊อฟตัวหนึ่ง ระวังด้วยพี่ เมื่อกี้ผมเห็นมันอ้อมมาซ้ายเลยพี่นั่นแหละเหลี่ยมซ้ายเนี่ยตรงพี่
อืมเห็นแล้ว
ลงดาวหนึ่งดาวหนึ่งพี่ลงไอ้ตรงกล่องตรงกล่อง เอาให้เพื่อนเขาไปชุบแล้วพี่ มาพี่ก๊อฟมาตามมา ดาวอีกหนึ่งพี่ดาวซ้ายก็ บูทแท็กให้หัว
ใช่แล้วไป
ล้มล้มมาร์กล้ม
เดี๋ยวนี้
ล้มหนึ่ง เหลืออีกใช่ไหม
เหลือพี่แต่ไม่รู้มันไปไหนแล้ว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ประมาณหนึ่ง ยังไม่อยู่พี่มันอยู่บนลงตีกัน เก็บของก็เลยพี่อะ เดี๋ยวผมขึ้นไปหาเล่นรอ บูทแพ็คมันครบจริงๆให้ยังเมะเลยเมื่อกี้ หัวก็เซ็นเลย ระวังมันโดดลงย้ำที่เดิมนะพี่ก๊อฟ โอ้ยเหี้ยศพอ่ะ โอ้ยเหี้ยศพเกลื่อนเลยพี่ เอาอะไรบ้างเหรียญเยอะ
น่าจะไม่มีใครเอาอะไรหรอกมั้ง
ทำยังไงเอาเลยนะเหรียญไปเยอะ ช่วงต้นเกมอ่ะพยายามหาของครบๆสู้เขาได้นะ หาซองอะไรเงี้ยซองไม่ ซองยาว ซองยาวซองควงทุกก้อนเล่นหมดแต่ตอนนี้ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แม็กเซเว่น โทก้อนพี่ก๊อฟเล่นพี่ก๊อฟเล่นปะ
ของอยู่นี่
ไว้ก็ได้ยังไม่มีปืนเลย
อะไรเลย
ให้หาปืนอยู่
ยังไงให้โทก้อนหนึ่ง
เล่นโอ้โห
หมายถึงปืนสั้น
กำลังยึดจุดชุบชีวิต
ยิง
ปืนยาว
อยู่
ยิงไม่ไหวว่ะโทก้อน
มันต้อง เล่น มันต้องเล่นกากาพี่มันใส่ชุมันใส่หมดไม่ได้โทก้อน
ขอบคุณนะ
ใครว่าอะไรพี่ พี่ก๊อฟมีคนแตกฝูงด้วย ก๊อฟมีคนแตกฝูงด้วย200 กว่าเมตรด้วย
อืมนี่ยังก่อนนะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
นั่งนิ่งเลยพี่ดูดิ
ใช่หูฟังข้างเดียวไม่ค่อยได้ยินเลย
พี่ก๊อฟเอาเหรียญมาแล้ว
อืม
ผมมี2,300
พี่ก็มีเหมือนกัน เฮ้ย
ไอ้ปีนขึ้นเบอร์สอง ก็เล่นได้นี่หว่าก็ไม่ได้แย่นี่ เป็นไงนั่งเก็บของอ่ะสนุกไหมโอ้โห
<laughs>
แหมนั่งเก็บนั่งเงียบเลยดูดิพี่ก็ พูดไม่จาเลย
อะไรอ่ะไม่รู้
ของอยู่นี่
เขายิงกันนะครับคนเก็บของนั่งเก็บ มี AW ไหมเดี๋ยวเล่นให้
ไม่มีอ่ะ มี SVD กับร้อยนัดซึ่งหนูเอาร้อยนัดมาแล้ว
โอ้ SV ตู้ม่วงไอ้ตู้เปิดแล้วพี่ก๊อฟเมื่อกี้ มีคนยิงโดนเคลียร์ทิ้งมาเลย เฮ้ย
อืม
เอ้ยคนไปไหนหมดวะ ตามหาไปก่อน โอ้ความมา เห็นแล้วก็อยากเล่น เออ มาเลย อะไรอ่ะยึกยึกยักยัก
อือฮึ
ไม่ตื่นไหนอ่ะ เพื่อนเหมือนนายจงใจขี่รถมาล่อให้เราโดน เขายิงตายแล้วไม่รู้
อืม
เราคิดไปเองใช่ไหมถ้าเราคิดเองเราขอโทษ
ในศพมีซองชาร์จ
เล่นได้เหรอ
ถ้าตู้ม่วงจะลงแบบ
หนูก็เล่นดีไหม หนูไม่เล่นเหรอตอนตาย
ดู ไม่เอาอ่ะ เห็นตาที่แล้วก็คงจะรู้นะ
เฮ้ยคนเราต้องมีบ้างแหละผิดพลาดกันได้แค่พี่ท็อป
บ้านแอล
มีตัว
อย่ารีบนะเล่นกันเลยนะ
ไอ้เฮียมึงมาตอนไหนเนี่ย
นั่นไง
อีกตัวหนึ่งข้างบน เอื้อ
ช่วยด้วย
แหมตีหนึ่ง
ยิงเยอะชิบหายเลย
เอาเถอะ
เหมือนรู้เลยโอ้โหดีนะไม่วิ่งไปแล้วกดไลค์ครับแล้วกดไลค์ครับ กดไลค์หรือกดรายงานให้หมดเลย
ว้าวกลับไปที่เดิมเลย
เออลงตรงนั้นแหละดี ตรงไหนพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟมีตัววิ่งเข้าขวา
เห็นไม่รู้จักเหรอ เออโดนอีกแล้ว
ได้ไหมนะ
ขอบคุณนะ
ก็มีตัวลงไหม โดดเข้าไปแล้วน่ะในบ้านเนาะ เฮ้ยข้างบนแม่งเยอะที่ขาด
ไม่มียา
มีไหมมีไหมมีใครจะมาช่วยหน่อยไหม
มันอยู่ ตรงไอ้ข้างในอีกตัวหนึ่งมา
เอ้ย หันหลังกลับมาอีกทีนึงก็คือ
เอาอีกหนึ่ง
นั่นแหละ
ข้าหมดเลยเว้ย
โอ้ยทำไมตี้กูตายไวขนาดนี้วะ เริ่มแล้วไอ้เหี้ย
เออเขาพูดว่าอะไรนะไม่ได้
เหี้ยเอ้ยหน้าจอแม่งไปกดไอ้นั่นเด็กพี่ก๊อฟปล่อยผมช่วยเล่นเลยพี่ โอ้โหเหี้ยแล้วไม่พอซื้อแผ่นดีดอีกเย็ดแม่เยอะด้วย ทำไม โอ้หน้าจอล็อก
โอ้โหเต็มเลย
พี่ก๊อฟเข้าวงดิพี่
อืม
พี่ก๊อฟเข้าวงพี่
มีมันมีตัวดัก
เฮ้ยโอ้โหเอาเจอกันอีกแล้วเหรอ้
โอ ยเพิ่งลงมาก็ไม่เว้นกูเนาะ
โอ้โหแล้วพี่ก๊อฟมีแท่นดีดพี่ก๊อฟไม่บอกน้องเลย
เอาไม่พี่เอาแท่นดีดมัน
พี่ก๊อฟยิงหน่อย
ไหนวะ
ข้างในไอวอลมีตัว
นั่นแหละพี่ข้างหน้าเลย
ไปไหนแล้วอะเมื่อกี้อยู่ในนี่เลย
ห่วยอะไรวะ
ข้างในไหม
อ๋อไอ้เหี้ย ห่วยไอ้สัตว์หลอยเก่งนะหลอยเหี้ยตายไป เริ่มอุ่นแล้วเริ่มมีอุณหภูมิที่หัวแล้วมึงเดี๋ยวเจอกู
Triple kill.
อ่า
ก็ยิงอะไรพี่
มันออกไม่ได้มันออกไม่ได้
ขอของหน่อยของอยู่นี่
แล้วเพื่อนไม่มีเหรียญเหรอไม้
พี่ปาพี่ปา
หึ
อ่ะ
ถามว่าเมื่อกี้เพื่อนไม่มีเหรียญเหรอ
ตายเกิดตายเกิดไปว่าเล่นเลยตาเนี้ย ไม่เอาอะไรด้วย
เอาวงพี่ก๊อฟ
เออ
กำลังเข้าอยู่
ไหนคง ไหนคน
ก็ผมมีเหรียญคลิปเจ็ดอันพี่เอาปะ
มีคนไหม
มีอยู่ในกระเป๋าที่เมื่อกี้ถามไม่พักเลย
ของอยู่นี่
เอาระเบิดฆ่าตัวตายแป๊บ
โอ้โห อย่านะเมื่อกี้พี่ลำบากตากตามชุบหนูมานะ
อี
เนี่ยขนาด ตีนขึ้นกับพี่หนูยังไม่บอกพี่เลย
ขอบคุณนะ
โอ้ โอ้โห
ขอไอซ์วอลหน่อย
เฮ้ยทำไมที่กูไม่วิ่งเข้ากันเลยวะ โอ้ย กู อยู่ชิดเมื่อกี้นะชิดผมแล้ว ไม่มีใครช่วยผมได้เลย
อือฮึ
โอ้พี่ป๊อปก็ไม่น่าฝืนแล้ว
<chuckles>
สองคนตรงเนี้ยเมื่อกี้น่ารู้ผมได้มาก
อ้าวมันไม่ล็อกเป้าเลยนะ
ทุบกันหมดเรียบร้อยไอ้เหี้ย
หาต้นไม้ข้างนอกอยู่ไหมนะ เอ้า
โอ้มัน
เข้ามาสิ
อยู่ในวงเราจะ รอวิ่งออกไปยิงก็ได้
<laughs>
เออ
เหมือนเข้ามาก็รู้ว่าตายอ่ะ